ม ธัญสินี ลูกสาวของจิ้งจกขาวครับ หลานสาวของพระเอกยอดธง ทวีเสียงดูเวา ชมการแสดงกันหน้าเวทีครับกรรมลิขิต
ลาดลาวาระ พระ ลาหลวง
มอไซค์นะครับห้ามมาเข้ามานะครับ รบกวนสักนิดนะครับ
สดใส
พับสายคอแตกเสียหลายหมื่นนะครับ
สิริ สีวิไล ผุดพอง อำไพ ภายพึง มีต่ำต้ม สมสตรี ความงามเป็นที่ตาตึง หญิงเอง ให้นามว่าเพชรลุงเป็นพระราดองของพระเจ้าอาชนาราย ทุกๆวันนี้มีหน้าที่คอยไปหาพระเจ้าอาเผื่อพระเจ้าอาเนี่ยจะมีเรื่องไหว้วานอะไร ตอนนี้ได้เวลาไปหาพระเจ้าอาดีกว่า ได้เวลาออกมาหน้าเวที ค่ำคืนนี้รับรองต้องคุ้มค่า กับมวลมิตรมากมายที่ได้ มาช่วยศรัทธาส่งเสริมศิลป์ ลิเก ลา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  ลา ลาลาลา ลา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  จะเก็บความดีที่มีให้เหมือนเดิมจะสร้างสรรค์ความดีไม่มีสิ้น กับมวลมิตรมากมายที่ได้ยินช่วยปั้นศิลปินให้เป็นดาวรีบไปดีกว่า